สวัสดีครับกับผมพลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญารักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ก่อนอื่นใดนั้นในนามของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว กับผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพี่น้องนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาและขอยืนยันอีกด้วยว่า พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก็รู้สึกเสียใจ เศร้าใจจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย โดยปัจจุบัน ผู้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศก็ได้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดแล้วซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารทุกภาคส่วนได้ให้ความใส่ใจเยี่ยมเยียนและติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้ทำงานกันอย่างเป็นทีมและมีประสิทธิภาพ จนนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ในที่เกิดเหตุซึ่งจะมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป และในระหว่างเกิดเหตุนั้น เรายังมีการรายงานความคืบหน้า ไปยังผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในประเทศไทยแบบนาทีต่อนาที และเราจะถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้โดยละเอียด เพื่อนำไปสู่มาตรการที่รัดกุม ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ผมขอวิงวอนพี่น้องประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกมุมโลก กรุณาอย่าส่งข้อความหรือข่าวอันไม่เป็นความจริงใดๆอันเป็นการกระทบต่อภาพลักษณ์ต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยและเป็นการกระทบต่อความรู้สึกของผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อีก หากท่านมีข้อสงสัย หรือข้อกังวลอื่นใดท่านสามารถสอบถามข้อมูลที่ถูกต้องได้จากหน่วยงานราชการในประเทศของท่านหรือจากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสถานทูตไทยในประเทศของท่านได้ พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านครับที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารัฐบาลไทยก็ดีผู้ประกอบการทุกสาขาอาชีพก็ดีรวมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านก็ดีเรามีความจริงใจ ตั้งใจปรารถนาดีและเป็นเจ้าภาพที่ดีต่อนักท่องเที่ยวทุกชาติทุกภาษาที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยและในอนาคต เราทุกคนยังมีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะทำอย่างนั้น อย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบคุณครับ